สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ผมขอนำท่านย้อนกลับไปเรียนรู้ เรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของพระอรหันต์รูปหนึ่ง ท่านเป็นหนึ่งในพระอสีติมหาสาวก และได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศทางด้านทิพยจักษุ นั่นคือพระอนุรุทธะ ผมเชื่อว่าชีวิตของท่านจะให้บทเรียน และแรงบันดาลใจ แก่พวกเราได้มากมาย เพราะเส้นทางการเดินทางทางธรรมของท่านเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความเพียรพยายาม และการเอาชนะอุปสรรคที่น่าทึ่ง ก่อนจะกล่าวถึงชีวิตในปัจจุบันชาติของท่าน เราลองย้อนไปดูอดีตชาติกันก่อนครับ ในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตระ เมื่อหนึ่งแสนกับที่แล้ว มีชายผู้หนึ่งได้เห็นพระพุทธเจ้าปทุมุตระ ประกาศยกย่องภิกษุรูปหนึ่งว่า เป็นผู้เลิศด้านทิพยจักษุ ชายผู้นั้นเกิดความปรารถนาอย่างแรงกล้า จึงได้ถวายมหาทานตลอดเจ็ดวัน และตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพระองค์ขอเป็นผู้เลิศด้านทิพยจักษุ ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต พระพุทธเจ้าปทุมุตระทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตกาล ชายผู้นี้จะได้เป็นพระสาวกผู้เลิศด้านทิพยจักษุในศาสนาของพระพุทธเจ้าโคดม ในชาติต่อมาท่านเกิดเป็นชาวสวนผู้มีจิตใจงดงาม วันหนึ่งได้ถวายผลไม้แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง และยังเคยเกิดเป็นพญาครุฑได้ช่วยเหลือพระปัจเจกพุทธเจ้าจากอันตราย ในพุทธกาลปัจจุบัน ท่านมาเกิดเป็นโอรสในราชสกุลสากยะ ชื่อว่าอนุรุทธะ พี่น้องต่างมารดากับพระเจ้าสุทโธทนะ นั่นหมายความว่าท่านเป็นพระญาติกับพระพุทธเจ้า ท่านเติบโตมาในความสุขสบายอย่างยิ่ง ท่านไม่เคยรู้จักคำว่าไม่มีเลย วันหนึ่งขณะที่กำลังเล่นสกากับเพื่อนเจ้าชาย ท่านแพ้พนันและต้องจ่ายขนมหวานชื่อ ปุวา ท่านจึงส่งคนไปบอกมารดาให้จัดส่งขนมมาให้ แต่มารดาส่งข่าวกลับมาว่า ไม่มี นี่เป็นครั้งแรกที่ท่านได้ยินคำว่า ไม่มี และท่านคิดว่าคงเป็นชื่อขนมอีกชนิดหนึ่ง จึงขอให้มารดาส่ง ขนมไม่มีมาให้ เมื่อมารดาได้ยินเช่นนั้น ท่านจึงต้องการสอนบทเรียนให้ลูกชาย จึงส่งจานเปล่ากลับไป เมื่อเจ้าชายอนุรุทธะเห็นจานเปล่า จึงเข้าใจความหมายของคำว่า ไม่มีเป็นครั้งแรก นี่เป็นประสบการณ์ที่ทำให้ท่านเริ่มเห็นความไม่เที่ยงของชีวิต ครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับไปเยี่ยมพระประยูรญาติที่กรุงกบิลพัส เจ้าชายสากยะหลายพระองค์ได้ออกบวช รวมทั้งเจ้าชายอนุรุทธะ ซึ่งออกบวชหลังจากที่ต้องโน้มน้าวมารดาอย่างหนัก โดยมีพี่ชายคือพระมหานามะช่วยพูดให้ หลังบวชแล้ว พระอนุรุทธะมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม แต่ท่านมักง่วงนอนระหว่างฟังธรรม พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนอุบายแก้ความง่วงแปดประการ แต่ท่านยังคงง่วงนอนอยู่ คราวหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า อนุรุทธะเธอง่วงนอนหรือ จงลุกขึ้นเดินจงกรม ท่านจึงลุกขึ้นเดินจงกรม แต่ก็ยังง่วงจนล้มลง ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าถึงอดีตชาติของท่านที่เคยเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ และตรัสสอนให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า เราจะไม่นอนตลอดเจ็ดปี ด้วยพระดำรัสนี้พระอนุรุทธะจึงอธิษฐานว่าจะไม่นอนและจะเพียรภาวนาอย่างไม่ท้อถอย แต่ความเพียรอย่างหนักทำให้ท่านเกิดโรคทางตา จนในที่สุดตาของท่านบอด แม้ตาจะบอด แต่จิตใจของท่านไม่ได้ท้อถอย ท่านยังคงเพียรภาวนาต่อไป พระพุทธเจ้าทรงเห็นความเพียรของท่าน จึงเสด็จมาแสดงธรรมเรื่องมหาปุริสวิตกแปดประการ หรือความคิดของมหาบุรุษ ขณะฟังธรรมนั้น พระอนุรุทธะได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมกับได้ทิพยจักษุญาณ ซึ่งเป็นความสามารถพิเศษในการมองเห็นสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็น ท่านสามารถมองเห็นหมื่นโลกธาตุ เห็นเทวดา เห็นสัตว์ที่เกิดและตายตามกรรม ทั้งๆที่ตาทางกายของท่านบอดสนิท ทิพยจักษุของพระอนุรุทธะนั้น ยอดเยี่ยมจนพระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าภิกษุทั้งหลาย อนุรุทธะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีทิพยจักษุ มีเรื่องเล่าว่าในคราวที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมที่นันทมูลกปัปพาน เมืองเวสาลี ท่านพระอนุรุทธะได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ผมมองเห็นหมื่นโลกธาตุด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ในอีกคราวหนึ่ง ขณะที่พระเจ้าปเสนทิโกศลกำลังสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้า พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสงสัยว่า นางมาริกาเทวี พระมเหสีของพระองค์ไปเกิดที่ไหน พระพุทธเจ้าจึงตรัสให้พระอนุรุทธะช่วยตอบ พระอนุรุทธะได้ใช้ทิพยจักษุตรวจดูและกราบทูลว่า นางมาริกาเทวีได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ชีวิตของพระอนุรุทธะให้ข้อคิดแก่พวกเราหลายประการ ประการแรกคือเรื่องของกรรมและผลของกรรม ท่านได้ตั้งปณิธานไว้แต่อดีตชาติ และบำเพ็ญบารมีมาอย่างต่อเนื่อง จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ผู้เลิศด้านทิพยจักษุ นี่แสดงให้เห็นว่าความปรารถนาที่ตั้งไว้ด้วยใจบริสุทธิ์ และการสร้างเหตุปัจจัยอย่างถูกต้อง ย่อมนำไปสู่ผลสำเร็จได้ในที่สุด ประการที่สองคือความเพียรที่ไม่ท้อถอย แม้ท่านจะประสบอุปสรรคถึงขั้นตาบอด แต่ท่านก็ไม่ยอมแพ้ กลับใช้อุปสรรคนั้นเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ นี่เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับชีวิตของเราทุกคนว่าไม่ว่าจะเจออุปสรรคใหญ่หลวงเพียงใด หากมีความเพียรไม่ท้อถอย ก็สามารถเอาชนะได้ ประการที่สามคือการรู้จักสภาวะของตนเอง พระอนุรุทธะรู้ว่าตนเองมีปัญหาเรื่องความง่วง จึงพยายามแก้ไข ไม่ปล่อยให้ความง่วงนั้นเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรม ประการที่สี่คือคุณค่าของการมีกัลยาณมิตร พระพุทธเจ้าทรงเป็นกัลยาณมิตรที่คอยชี้แนะ ให้กำลังใจและสอนธรรมะให้แก่พระอนุรุทธะ จนท่านสามารถบรรลุธรรมได้ เช่นเดียวกับชีวิตของเรา หากมีกัลยาณมิตรคอยชี้แนะ ชีวิตก็จะมีทิศทางที่ดีงาม ท่านผู้ฟังครับ เราอาจไม่มีทิพยจักษุเหมือนพระอนุรุทธะ แต่เราทุกคนมีปัญญาจักษุ หรือดวงตาแห่งปัญญา ที่สามารถพัฒนาให้เกิดขึ้นได้ การพัฒนาปัญญาจักษุนั้น เริ่มจากการหมั่นศึกษาธรรมะฝึกสมาธิและเจริญวิปัสสนา เมื่อเรามีปัญญาจักษุเราจะสามารถมองเห็นความจริงของชีวิต เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตนของสรรพสิ่ง ความเพียรของพระอนุรุทธะ สอนให้เรารู้ว่าไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคใดในชีวิต เราก็สามารถเอาชนะได้ด้วยความเพียร ปัญหาในชีวิตของเราอาจไม่ใช่ความบอดทางกายเหมือนท่าน แต่อาจเป็นความบอดทางปัญญา ที่ทำให้เราหลงทาง หากเรามีความเพียรพยายามเราก็จะสามารถพัฒนาปัญญาให้เกิดขึ้นได้ เรื่องของพระอนุรุทธะยังสอนเราเรื่องการตั้งเป้าหมายในชีวิต ท่านตั้งปณิธานตั้งแต่อดีตชาติว่า จะเป็นผู้เลิศทางทิพยจักษุ และท่านก็ทำสำเร็จ ในชีวิตของเรา เราควรตั้งเป้าหมายที่ดีงาม และมุ่งมั่นทำให้สำเร็จเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในการทำงาน การศึกษา หรือการปฏิบัติธรรม ท่านผู้ฟังครับวันนี้ผมได้นำเรื่องราว ชีวิตอันน่าอัศจรรย์ของพระอนุรุทธะ จากเจ้าชายผู้ไม่รู้จักคำว่าไม่มี สู่พระอรหันต์ผู้เป็นเลิศด้านทิพยจักษุ ท่านได้แสดงให้เราเห็นว่า ด้วยความเพียรอันไม่ย่อท้อ แม้ตาทางกายจะบอดสนิท แต่ดวงตาแห่งธรรมกลับเปิดกว้าง เห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่อาจมองเห็น ชีวิตของเราทุกคนก็เหมือนการเดินทางที่ต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมาย บางครั้งเราอาจรู้สึกว่า ทางข้างหน้ามืดมิด เหมือนต้องเดินทางด้วยดวงตาที่มองไม่เห็น แต่หากเรามีศรัทธา มีความเพียร และมีปัญญาเป็นประทีปส่องทาง เราก็จะผ่านพ้นความมืดมิดนั้นไปได้ ขอให้เรื่องราวของพระอนุรุทธะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีกำลังใจในการเอาชนะอุปสรรคของตนเอง และพัฒนาปัญญาจักษุให้แจ่มกระจ่าง เพื่อมองเห็นความจริงอันประเสริฐของชีวิต หากท่านผู้ฟังได้ข้อคิดหรือแง่มุมใดจากเรื่องราวของพระอนุรุทธะ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ขอให้แบ่งปันประสบการณ์นั้น ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง หรือแชร์ให้คนรอบข้างได้รับฟัง เพราะการแบ่งปันธรรม ถือเป็นทานอันประเสริฐ ท้ายที่สุดนี้ ผมขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงเป็นดั่งพระอนุรุทธะ ผู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ผู้มีดวงตาอันแจ่มใสมองเห็นความจริง แม้ในยามมืดมิด และขอให้เราทุกคนได้พบกับแสงสว่างแห่งธรรม ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสงบ และความสุขที่แท้จริง สวัสดีครับและขอบคุณที่ติดตามรับฟัง